ดีใจอะค่ะที่ท่านสวลงพื้นที่อำเภอพิชัยบ้านไร่อ้อยนะคะ ก็อยากให้ท่านลงมาอีก เพื่อที่เวลาเราอยากเสนอปัญหาของชาวไร่ชาวนาหรือ ปัญหา ของชาวบ้านที่นี่แล้วก็ที่บ้านของอำเภอพิชัยอะค่ะ เราอยากให้ท่านนำเข้าไปในเสนอในวุฒิสภาเรื่องของชาวไร่ชาวนานะคะ เพราะว่าที่นี่ส่วนใหญ่ อาชีพของเราคืออาชีพทำนาก็อยากให้ท่านเป็นกระบอกเสียงเป็นตัวแทนแทนชาวบ้านอำเภอพิชัยจังหวัดอุตรดิตถ์ค่ะ อยากให้ท่านกลับมาอีกค่ะ ขอบคุณค่ะ
พวกเราในคณะกลุ่มเลี้ยงกลุ่มผู้เลี้ยงปลาในกระชังหมู่หกตำบลไร่อ้อยก็ยินดีนะคะ ที่คณะท่านผู้ตรวจมาเยี่ยมชม การเลี้ยงปลากระชังของพวกเราเราจะได้นำเสนอปัญหาหรือวิธีการเลี้ยงปลาที่ที่เรามีความรู้สึกว่า เรามีวิถีแบบนี้อยากจะให้ท่านข้างบนรับรู้ว่าเราเลี้ยงอย่างนี้แล้วก็มีปัญหาอะไรก็จะได้นำเสนอท่าน แล้วก็มีความรู้สึกยินดีที่ท่านมาเยี่ยมจะได้รับรู้ปัญหาของพวกเลี้ยงปลากระชังว่าเป็นยังไง แต่พวกเราในช่วงโควิดก็ พอพยุงตัวกันได้ ค่ะ
ดีค่ะ อยากให้มาดูบ่อยๆค่ะ เพราะว่า บ้านเรามันยังไงอะ กันดารเนาะ ไม่ค่อยจะสมบูรณ์เท่าไร ถ้ามีคนมาดูมาเยี่ยมแล้วก็ แนะนำอะไรก็อยากให้เข้ามาบ่อยๆค่ะ
จังหวัดอุตรดิตถ์โดยเฉพาะอำเภอพิชัยก็ถือว่าเป็นพื้นที่ที่มีความอุดมสมบูรณ์นะครับเพราะมีแม่น้ำน่าน ไหลผ่าน และขณะเดียวกันก็ถือว่าเป็นเป็นหัวเมืองเก่า ที่ ที่อยู่คู่กับประวัติศาสตร์ของประเทศไทยมาพอสมควรนะครับเพราะฉะนั้นก็จะมีชุมชนวิถีแบบ ที่เป็นเฉพาะของอำเภอเขานะครับ ก็เราก็เลยอยากจะให้ทางวุฒิสภาเนี่ยได้มา มาชมมาพบกับไอ้นวัตวิถีของคนพิชัยเป็นยังไงบ้างนะครับเพื่อจะได้ ให้คำแนะนำหรือให้การสนับสนุนหรือจะต่อยอดกันอย่างไรได้บ้างนะครับอันนี้ก็คือวัตถุประสงค์ในการลงพื้นที่ในครั้งนี้แล้วเราก็จะไปสักการะหลวงพ่อโต ซึ่งเป็นพระพุทธรูปสมัยธราวดีนะครับเป็นพระคู่บ้านคู่เมืองของชาวอำเภอพิชัยและของชาวจังหวัดอุตรดิตถ์นะครับก็ ถือว่าเป็นของที่โชว์ได้เลยทีเดียวนะครับตรงนี้ แล้วก็อำเภอพิชัยของเราก็จะมีวีรบุรุษผู้กล้าก็คือท่านพ่อพระยาพิชัยดาบหักก็เป็นคนอำเภอพิชัย ไป บ้านเกิดท่านพ่อพระยาพิชัยดาบหักนะครับ อันนี้ก็คือกำหนดการคร่าวๆที่ทางทางคณะเราได้กำหนดการไว้นะครับ